การตั้งค่ากล้องวงจรปิดแอป V สามแปดศูนย์ Pro นะครับ ลูกค้าโหลดแอปลงทะเบียนผ่านทางเมลหรือทาง Apple ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นพอมันเข้าหน้านี้แล้วนะครับ มาที่ตัวกล้องเชิดคอกล้องขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช่กล้องรุ่นนี้ให้หาปุ่มรีเซ็ตกดค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ พอกดค้างไว้ สิบ วินาทีแล้วเนี่ยกล้องมันจะหมุนรอบตัวก้มเงยนะครับ เพื่อทำการ self test ตัวมันเองนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการนั้นนะครับ ให้มากดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวกล้องนะครับ สแกนเสร็จหน้านี้ให้เราใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของที่บ้านนะครับ แล้ว Wi-Fi ตัวนี้ต้องเป็นตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ กด Confirm เข้าไปนะครับ เอาตัวกล้องกับตัวโทรศัพท์ที่มัน render คิว อาร์ Code ตัวนี้ขึ้นมา สแกนเข้าหาเข้าออกอย่างนี้นะครับ
ได้รับข้อมูลการกำหนดค่าแล้ว
หลังจากนั้นเราก็
กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi
กด Network Connected นะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสิ้น
พอถึงกระบวนการนี้ก็กดบันทึก กด Play นะครับ มันก็จะเปิดการใช้งาน แค่นี้นะครับ เราก็สามารถควบคุมกล้องได้แล้วนะครับ เห็นภาพทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถปรับขึ้นปรับลงนะครับ แล้วก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ตามที่เราต้องการ จะคุยก็กดปุ่มนี้นะครับ กดขณะใช้แอป แล้วพูดคุยให้กดค้างนะครับ ถ้าเกิดอยากจะฟังให้กดปุ่มบนตรงนี้นะครับ รูปลำโพง ถ้าเกิดอยากจะปรับความละเอียดให้ปรับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ